สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ยายไก่ก็ได้ปลาหมึกมานะคะ อันนี้คือปลาหมึกค่ะปลาหมึกจะผัดกะเพราเด้อ ผัดกะเพราให้อร่อยค่ะ นี่ทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะคะปลาหมึก หนึ่งกิโลค่ะทุกคนหนึ่งกิโล แช่เกลือไปสองห่อค่ะ แช่เกลือล้างเกลือไปสองห่อแล้วนะคะ ก่อนจะทำเราก็มีวิธีค่ะ เราต้องลวกปลาหมึกก่อนนะคะ ทุกคนต้องลวกก่อนค่ะ แล้วก็ไปผัดกะเพราค่ะ ล้างเกลือแล้วตัวใสแน่วเลย น่ากินมากค่ะทุกคน เดี๋ยวมาทำผัดกะเพรากินกันนะคะ น่ากินน่ากินก่อนอื่นเราต้องลวกก่อนค่ะ ปลาหมึกทำเรียบร้อยแล้วผ่านผ่านการล้าง แล้วก็แช่เกลือแล้วนะคะ สวยสวย
เอามากินเลย
กินอะไรยังไม่ได้ผัดเลย
ปลาหมึกยังไม่ได้ผัดเลย
เออ เดี๋ยวจะผัดเดี๋ยวนี้แหละ เดี๋ยวจะตำพริกตำกระเทียมผัดกะเพราแล้วนะคะทุกคน
ล้างจานเนาะ
มากินด้วยกันค่ะ
อันนี้ทำไมฟองน้ำมี
มารับชมกันเลยค่ะ
อ่ะยังไม่ผัดอีกเลยวันนี้
ผัดกะเพราปลาหมึกนะคะ อ๋อ กว่าจะเด็ดกะเพราเสร็จ กว่าจะตำพริกเสร็จนะ ผัดกะเพราปลาหมึกกันค่ะทุกคน มามารับชมกันเลยค่ะ ผัดแป๊บเดียวก็ได้กินแล้ว
ทิ้งกลับมายังไม่
อ่าเอาเอาน้ำออกจากกระทะให้หมดนะคะ ใส่น้ำมันค่ะ กระทะร้อนแล้วก็ใส่น้ำมันนะคะ ทุกคน กระทะร้อนแล้วเราก็ใส่น้ำมันเลยค่ะ ทำคลิปยาวเลยนะทีนี้นะ มา เรามาใส่น้ำมันกันค่ะ ไม่ต้องใส่น้ำมันเยอะค่ะ ขอทัพพีหน่อย เออไม่ต้องแล้วทัพพีไม่ต้องแล้ว เราก็เตรียมน้ำตาล เตรียมชูรส เตรียมรสดี
ขออภัย
เตรียมไว้ค่ะ
ขออภัยเสร็จ
มาดูกันเลยค่ะ เอ้ยข้าวยังไม่เคยกินเลยเลยกำลังหุงอยู่
พรุ่งนี้ไปแต่เช้านะ ไปเจอผู้ใหญ่แล้วแต่ก็กลับเลยนะ
อืม เอานอนนี่คืนนึงเหรอ อ๋อ มาดูวิธีทำกันเลยนะคะทุกคน ก่อนอื่นแล้วก็เอากระเทียมกับพริกขี้หนูแดงผัดค่ะ มาเลยค่ะ มาผัดกันเลยค่ะทุกคน ผัดกะเพราปลาหมึกของยายไก่นะคะ อร่อยอร่อยกันค่ะ เดี๋ยวหาช้อนก่อน หาช้อนก่อนนะคะ หาช้อนก่อนค่ะ ผัดพริกให้หอมก่อนค่ะทุกคน ผัดพริกให้หอมก่อนนะคะ แป๊บเดียวก็ได้กินแล้ว ของทุกอย่างเราก็มีแล้วค่ะ มีซีอิ๊วดำ มีน้ำมันหอย มีซอสชูรสน้ำปลารสดี น้ำตาลทรายนะกะเพราเด็ดของเราก็เตรียมเรียบร้อยแล้ว เราก็มาทำ ผัดกะเพราปลาหมึกกันเลยนะคะทุกคน ผัดพริกให้หอมก่อนค่ะ เราก็ผัดพริกให้หอมก่อนนะคะ พริกของเราก็ผัดให้หอมก่อนค่ะ แล้วก็มาใส่ปลาหมึกกันค่ะ ใกล้จะหอมแล้วใกล้จะหอมแล้วเราก็เริ่มหอมแล้วนะคะทุกคนพริกพริก พริกผัดกระเทียมผัดของเราก็เริ่มหอมแล้วค่ะทุกคน มาใส่เลยกันค่ะมาใส่เลยปลาหมึกค่ะปลาหมึก ใส่ปลาหมึกค่ะมา แล้วก็มาใส่เครื่องปรุงค่ะทุกคนมาใส่เครื่องปรุงนะคะ เราก็จะใส่น้ำตาลทรายลงไปค่ะน้ำตาลทรายไม่ต้องใส่หวานเด้อ แล้วก็รสดีใส่ลงไปค่ะรสดี ใส่ชูรสค่ะใส่ชูรส ใส่ชูรสแล้วนะแล้วก็มาใส่น้ำปลากันค่ะน้ำปลาทิพรสของเรานะคะ แล้วก็ซอสภูเขาสักหน่อยค่ะซอสภูเขาไม่ต้องใส่เยอะเดี๋ยวเค็ม ซอสหอยนางรมค่อยอยู่ใส่เนาะปัญหานี้ เออเจอแล้วซอสหอยนางรมเจอแล้วขาดไม่ได้คือซอสหอยนางรมค่ะทุกคนใส่ลงไป ซีอิ๊วดำค่ะเพื่อความสวยงามนะคะซีอิ๊วดำค่ะถ้าไม่ใส่ซีอิ๊วดำมันจะไม่สวยนะ ผัดลงไปค่ะคุเรคุเรค่ะ คุเรคุเรนะคะผัดลงไป คลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะทุกคนผัดกะเพราปลาหมึกของยายไก่ค่ะ คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะปลาหมึกยายไก่ก็ทำสุกแล้วนะต้องลวกก่อนนะคะปลาหมึกอ่ะ ปลาหมึกเนี่ยทำความสะอาดแช่เกลือ แช่เกลือนะล้างให้สะอาดเลยนะ แล้วก็หั่นเป็นชิ้นเล็กๆแช่เกลือแล้วก็เอาไปลวกค่ะลวกน้ำร้อนแล้วก็มาผัดค่ะ คือปลาหมึกนี่เขาแช่ยานะคะต้องลวกก่อน แต่บางครั้งเราไปกินร้านอาหารไปกินที่ตามร้านเขาก็จะไม่ลวกนะ แล้วก็ลวกของเราก่อนค่ะ ผัดให้เข้ากันเดี๋ยวค่อยมาใส่ใบกะเพราค่ะทุกคน โอ้ยหอมน่ากิน ถ้าใครชอบสีดำก็เติมซีอิ๊วดำได้อีกนะเราทำคลิปอ่ะ อร่อยละ แล้วก็มาใส่ใบกะเพรากันค่ะ ใส่ใบกะเพรากันเลยนะคะ ใบกะเพราเราก็เด็ดเตรียมไปแล้วนี่ใส่ไปเลย ใส่ใบกะเพราค่ะ ผัดใส่ใบกะเพรานะ ถ้าใครชอบซีอิ๊วดำก็ใส่เพิ่มได้นะ ผัดกะเพรา ถ้าใครใครชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์ให้ยายไก่ด้วยนะคะ ขอขอบคุณทุกกำลังใจค่ะ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ เพื่อจะได้รับคลิปใหม่ๆของยายไก่ค่ะ ขอขอบคุณนะคะ เป็นตาแซ่บด้วยพี่น้อง เป็นตาแซ่บเป็นตาแซ่บเดี๋ยวชิมดูชิมก่อนชิมรสชาติก่อนนะ อร่อยแล้ว อร่อยแล้วค่ะทุกคน อร่อยแล้วค่ะ อร่อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะตักใส่จานค่ะ ปลาหมึกเราก็ทำความสะอาดอย่างดีแล้วนะ เดี๋ยวมาผัดตักใส่จานเลยค่ะ เสร็จแล้ว เสร็จแล้วนะคะ เสร็จแล้ว เสร็จแล้วค่ะ ตักใส่ชามเลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ มาตักใส่ชามกันเลยค่ะ ในที่สุดปลาหมึกของเราก็เสร็จแล้วนะคะทุกคน ผัดกะเพราปลาหมึกค่ะ มากินด้วยกันนะคะ เมนูอร่อยค่ะ มาอร่อยด้วยกันค่ะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์ให้ยายไก่ด้วยนะคะ ขอขอบคุณนะคะ ที่มาให้กำลังใจ ที่มารับชมคลิป ขอขอบคุณค่ะ เมนูกะเพรากะเพราปลาหมึกของเราก็เสร็จแล้วค่ะ ทุกคนมากินด้วยกันค่ะ ผัดกะเพราปลาหมึกอร่อยอร่อย มากินน้ำกันค่ะ กับข้าวมื้อกลางวันจ้า